ได้มาแล้วครับ ชั้นเก็บของจุใจจากเซเว่นรอนานเหมือนกัน เกือบ2 สัปดาห์เลย อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆในกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง แกะกล่องกันดู เปิดกล่องแกะถุงออกมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตามที่เขาบอกเลยก็คือ จะมีตัวฝาปิดด้านหน้า3ชิ้น อันนี้มันประกอบมากับตัวชิ้นมาแล้วเนี่ย1อัน มีสีเหลืองนี่1อัน แล้วก็สีชมพู อีก1อันนะครับ แล้วก็มีฝาปิดด้านบน3ชิ้น สีฟ้าเช่นเดียวกันก็คือประกอบมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวสีชมพู แล้วก็มีตัวสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีตัวกล่อง3ชิ้น นี่ตัวกล่อง3ชิ้นก็คือตัวที่1ตัวนี้ ตัวที่2ตัวที่3เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันตามรูปเลยนะครับ นี่นะครับพอแกะออกมามันก็จะเป็น3ชิ้นหรือ3ชั้นหลักๆ มันจะมี3ไซส์เลยนะครับ S M L จะมีเขียนระบุไว้เลย นี่ S M L ชั้นก็เหมือนกันตัว S เนี่ยมันประกอบมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีตัว M กับตัว L ที่เราจะต้องมาทำเอง ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ ตัว อย่างนี้จะประกอบตัว M เราก็เอาตัวฝาไอตัว ฝาปิดด้านหน้ามาก่อน แล้วก็ฝาบนเนี่ย ฝาปิดด้านหน้าเนี่ยไปเกี่ยว มันจะมีล็อกให้เกี่ยวนะครับ ก็เกี่ยว พอเกี่ยวปุ๊บมันก็จะปิดได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาฝาบนปิด แล้วก็ขยับให้เข้าล็อกนะครับ นี่พอขยับเข้าล็อกปุ๊บ ก็จะได้ตัว M ตัวกลางแล้ว พอเปิดฝาปุ๊บ ก็เปิดเข้าไปได้ ตัว L ทำแบบเดียวกันเลยครับ ฝา นี่เกี่ยว แล้วก็ใส่ฝาด้านบน นี่เสร็จแล้วฝาตัว L ลองเทสดูก็คือเปิดแล้วเลื่อนเข้าไปได้ข้างในได้หรือเปล่า นะครับ มาได้แล้ว3ตัว S M L ก็ง่ายๆครับ ยกขึ้นซ้อน ยกขึ้นซ้อนจะเห็นว่ามันจะ เข้าล็อกกันได้พอดีนะครับ ตอนเราก็เอาตัว S ขึ้นมา เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะได้ชั้นตัว S M L ของ เซเว่นแล้วนะครับ นี่เปิดชั้นล่างได้ เปิดชั้นกลางได้ เปิดชั้นบนได้ ตัว S M L นี่เป็นสติกเกอร์นะครับถ้าใครไม่ชอบ อยากให้เห็นตัวการ์ตูนสวยๆก็สามารถแกะได้ นะครับ สเปคก็จะบอกว่าในแต่ละชั้นเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ไม่เกิน3กิโลกรัม นะครับแล้วก็น้ำหนักรวมไม่ควรเกิน15กิโลกรัม ก็สวยพอสมควรนะครับ ก็แข็งแรง เอาว่าแข็งแรงไหมก็แข็งแรงไม่ต่างจากชั้นทั่วๆไปไว้เก็บของกระจุกกระจิก ได้นะครับน่ารักดี นะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ